เดี๋ยวท่านจะพาผมไป
ไปชมฟาร์มนิสมาลาโรงกาแฟ
วิลิสมาลา ของกาแฟ
โรบัสต้า
เรามายืนอยู่กับต้นพริกไทยต้นนี้นะครับ <laughs> ออยนี่อยุธยาหรือ ไม่ใช่ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเพจเต๋อศักดิ์สยามโดยผมเต๋อเชิญยิ้มวันนี้ผมได้มายืนอยู่ที่จังหวัดชุมพรโอ้โห ขอโทษครับ ที่ผมกำลังจะยืนคุยด้วยขณะนี้คือท่านประธานชุมชนนี่ครับท่านประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มกาแฟบ้านถ้ำสิงห์ขออนุญาตเรียกชื่อเล่นท่านดีกว่านะครับนายกก้อยหรือชื่อจริงชื่ออะไรนะครับ
นิคมครับ
ครับ
ก็ถ้านิคมก็ใหญ่ถ้าก้อยก็เล็ก
ใช่ อ่าฮะ
นี่มันอยู่ด้วยกันได้
อ๋อนิคมอ๋อ <laughs> เอาแล้วผมมาเจอคู่หูแล้ววันนี้เดี๋ยวท่านจะพาผมไปดู
<laughs> ไปชมฟาร์มนิสมาลาโรงกาแฟ
วิลิสมาลา ของกาแฟ
โรบัสต้า
ดูสิครับท่านว่าพาพวกผมไปดูหน่อยว่าก่อนที่เราจะดื่มกาแฟใส่แก้วเล็กๆนี่แก้วละ40 50 60 บาทเนี่ย
ครับ
ทำไมมันถึงอร่อยขนาดนี้เขามีกรรมวิธีในการปลูกในการดูแลยังไงนะครับก็ต้อง
พี่เต๋อถือว่าโชคดีนะมาที่นี่นะได้เห็นแปลงกาแฟที่เป็นลักษณะที่ปลูกมาตั้งแต่อดีตและดั้งเดิม
ฮะ อ่าฮะ
แล้วก็เป็นแหล่งที่ปลูกกาแฟที่ดีที่สุดของจังหวัดชุมพร ที่เนี่ยคือถ้ำสิงห์เนี่ย
ครับผม
ก็ถือว่าพี่เต๋อเนี่ยโชคดีมาก
เดี๋ยวเราเดินไปดูกรรมวิธีตั้งแต่เริ่มปลูกเริ่มให้อะไรอะไรแล้วแต่เดี๋ยวท่านพาไปดูเชิญครับท่านครับ
ครับ ครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ท่านนายกก้อยพาผมมาเดินชมบริเวณที่ปลูกต้นกาแฟนะครับอันนี้คือต้นกาแฟ
โรบัสต้า
โรบัสต้า
เป็นต้นกล้านะ
เป็นต้นกล้าใช่ไหมฮะ
ก่อนที่เราจะเอาไปปลูกเนี่ยเราต้องเพาะพันธุ์ที่นี่ก่อน
มาชำกันไว้ตรงนี้ก่อนเพาะพันธุ์ชุมชนของเรามีทั้งหมดกี่หมู่บ้านครับที่มาเอากาแฟจากเราไปปลูกครับท่าน
ใช่ ก็ถ้าเฉพาะถ้ำสิงห์นี่ก็6หมู่บ้านนะครับ6หมู่บ้านแล้วก็เรายังเอื้อเฟื้อกับชุมชนข้างเคียงด้วย
โทษครับ
ครับ
กลิ่นกาแฟมันหอมมากตัวนี้เขาคั่วตรงไหนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ นี่ข้างหลัง
อ๋อนี่อ๋อถึงว่าลมมาทางนี้นะครับกาแฟถึงได้หอมโอ้โหเดี๋ยวเขาไปดู
หอม แล้วเดี๋ยวพี่เต๋อก็จะมีความสุขต่อการสูดกลิ่นกาแฟโรบัสต้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนี่ย
กาแฟนี่บางทีเราไปซื้อน้ำหอมต่างประเทศนะท่านนายก
ครับ
เขาก็ต้องเอากาแฟมาให้เราดมนะเพราะว่าหนึ่งเราก็ไปดมกลิ่นน้ำหอมกลิ่นอะไรแล้วมันจะทั้งมึนเมาเขาก็เอากาแฟมาให้เราดมมันแก้ได้จริงๆนะ
ใช่ อ่า อ่า แก้ได้ก็ได้
ครับผม
สร้างความกระปรี้กระเป๋า
ใช่ครับ
เนี่ย
นายกครับเดี๋ยวพาผมไปดูต้นใหญ่ๆหลังจากที่เราดูรากเขาแล้วนะครับเราไปดูต้นใหญ่ๆว่ากาแฟที่นี่จะต้นใหญ่ขนาดไหน
ครับ อ่า ครับ นะ
นะครับ ตอนนี้เต๋อเชิญยิ้มกำลังพาท่านมาชมสวนกาแฟ แต่ตอนนี้เรามายืนอยู่กับต้นพริกไทยต้นนี้นะครับ <laughs> อันนี้คือต้นกาแฟนะครับ กาแฟสายพันธุ์นี้เขาเรียกว่าสายพันธุ์อะไรครับนายกครับ
โรบัสต้า
โรบัสต้า
ครับ
เป็นพวงใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับ แต่ข้างในต้นจะสวยงามมากเลยนะครับ ต้นนี้กำลังออกดอกกำลังเขาเรียกว่ากำลังออกเมล็ด ท่านนายกครับกรรมวิธีในการดูแลเขากว่าเขาจะมาโตขนาดนี้จะมาแลกแย้มให้เราขนาดนี้เรามีวิธีไหนบ้างครับ ใช้ปุ๋ยสูตรอะไรใช้ยังไงครับ
ถ้าดูตามแปลงดูตามสภาพนะ
ครับ
เราก็จะเห็นความหลากหลาย ของพื้นดินนะครับ
ครับครับ
ทีนี้ปุ๋ยเคมีที่เราใส่เนี่ยก็จะเน้นของสูตร15ในช่วงนี้นะครับแล้วก่อนเก็บเกี่ยวก็จะใช้14
ครับ
14 21นะครับ
14 14 21
หลัง จากนั้นก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีครับใช้วิธีผสมผสานเอารอจนกว่าจะเก็บเกี่ยวก็อีกสัก3
อ๋อ
เดือน
อีก3 เดือนก็เก็บเกี่ยว
กาแฟ ที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับแรกแย้มเนี่ยเป็นสาวๆรุ่นๆเลยนะครับอ้อๆเลยนะ
อือฮึ อ๋อครับ
อ้อๆเนี่ย
ประมาณ18
<laughs> ก็อีก3 เดือนนะครับ
อีก 3 เดือน
3 เดือนก็จะแก่
ครับ
แต่ว่าอันนี้แก่ไม่เกินแกงแก่กำลังอร่อยเข้มข้นเลยกาแฟ
แก่แบบ แก่อย่างนี้ไม่ทิ้งครับ
ไม่ทิ้งนะ
แก่อย่างนี้ยิ่งแก่มากแล้วยิ่งเก็บยิ่งแก่ยิ่งมัน
ยิ่งแก่ยิ่งมัน ยิ่งแก่ยิ่งมันนะครับนี่เราจะเก็บที่เม็ดแก่เท่านั้นนะ
<laughs> ครับผม
ไอ้เม็ดอ่อนๆนี่เราไม่เอานะครับ
ไม่เอาเนี่ย
ก็ไว้ที่ต้นเพราะกาแฟเนี่ย1
ให้
ปีเนี่ยมันจะออกดอกอยู่5 ครั้ง5 ครั้ง
อืม อืม
งั้นมันจะเก็บพร้อมกันไม่ได้
อืมอืม
นะครับเราก็เลือกเอาที่แก่ๆเหลืองส้มแดง
ครับ เหลืองส้มแดง
นะครับเหลืองส้มแดงของถ้ำสิงห์เนี่ยเวลาเราเก็บเม็ดแก่แล้วเนี่ย เราต้องเอาไปล้างน้ำ
ฮะ
นะครับลอยน้ำให้สะอาด
ล้างน้ำเสร็จ
นะครับหลังจากล้างน้ำเสร็จก็ต้องผ่านกระบวนการสีสด
สีสด
เพื่อที่จะเอาเปลือกเชอรี่แดงๆออก
อืม ครับ
เหลือแต่กะลา
อืม
เราก็จะเอากะลานั่นแหละไปอบที่ตู้อบลมร้อน
อืม อบลมร้อนครับ
ครับ ตู้อบลมร้อนเนี่ยคือมันเป็นกระบวนการที่ทำให้เม็ดกาแฟได้แห้ง
ฮะฮะ
เพื่อชิงจังหวะกับเชื้อรา
ครับ
ถ้าไม่แห้งเชื้อราก็ไปกินเมือกนะครับเม็ดกาแฟเสียได้
อืมอืมอืมครับ
ก็จะอบอยู่ที่อุณหภูมิ185 นาน15 ชั่วโมงหลังจากครบ15 ชั่วโมงแล้วก็เราไปตากที่โรงอบพลังงานแสงอาทิตย์เราตากหลายวันหน่อย
ครับ หลายวันหน่อยใช่ไหมครับโอ
หลายวัน ประมาณ 7-10 วัน
้ 7 ถึง 10 วัน อันนี้นะครับท่านผู้ชมครับกรรมวิธีในการผลิตกาแฟก่อนที่เราจะไปบดเป็นผงใช่ไหมครับอันนี้คั่วเสร็จ
ครับ
แล้วไปไหนต่อนะฮะ
ก็จะไปที่ โรงแพ็ค
ลงแพ็ค
หรือว่าโรงบรรจุเม็ดกาแฟคั่ว
อืม
เพื่อที่จะไปทำการคัดเมล็ดที่มันแตก
ครับ
เม็ดที่มันไหม้
ครับ
นะครับเม็ดที่ไม่สมประกอบมาออกเนี่ย
อ๋อ
หลังจากที่เราคัดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปผ่านอยู่2กระบวนการ
สองกระบวนการ
1บรรจุทั้งเม็ด
อืม
2เอาไปเป็นกาแฟคั่วบด
ครับผม
นะครับเพราะในหนึ่งกระทะเนี่ยเราสามารถที่จะทำเป็นกาแฟคั่วก็ได้กาแฟคั่วบดก็ได้
ครับผมครับผม
นะครับเนี่ย แล้วที่พี่เต๋อกินก็คือไปจากนี่แหละ
ออกมาจากนี้ใช่ไหม
ครับ
ต้องผ่านมือของคนสวยนี้ด้วยใช่ไหมครับ <laughs> อันนี้ครั้งละกี่กิโลนะครับน้องครับ
ผ่านคน ใช่
ครั้งละ5 กิโลค่ะ
5 กิโลใช่ไหมครับแล้วตั้งเวลาไว้กี่นาทีครับ
ไม่เกิน20 นาทีค่ะ
ความร้อนในเตานี้ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ200 องศา คือเราจะ warm เครื่องไปก่อนนะคะ
อ่าฮะอ่าฮะ
พอ warm เครื่องที่ประมาณ190 องศาเราก็จะใส่กาแฟ
ครับ อ่าฮะ
เมล็ดสารที่เราเตรียมไว้ค่ะลงมา
ฮะ
เราก็เปิดตัว Air Flow ไว้อะค่ะให้อยู่ที่ประมาณหมุนไปเรื่อยๆก่อนให้ความร้อนมันค่อยๆระอุขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นก็พอได้อุณหภูมิที่140
ครับ อืม ครับ
องศาเนี่ยก็จะปิดตัว Air Flow แล้วก็
Airflow ครับ
คอยขยับไปเรื่อยๆอะค่ะดูกากแล้วก็เปิด Air Flow ไปเรื่อยๆ
อืมอืม อืม อื ม
จากพอเหมือนอุณหภูมิเริ่มใกล้ประมาณ190 องศาประมาณนี้ค่ะเราก็จะเปิด
ครับ
Air Flow ทิ้งไว้ปล่อยกากแล้วก็ดูสีอะค่ะดูสีจากช่องนี้
อืมอืมอืม
ว่าเป็นสีที่เราต้องการหรือยังเพราะว่าบางครั้งมันต้องกะด้วยสายตาเอาด้วยอะค่ะ
ครับ อ๋อ
พอได้ระดับที่เราต้องการแล้วเราก็เปิดตัว cool down ตรงนี้ค่ะพัดลม
ปูดาพัดลมครับ
แล้วก็ปล่อยออกมา
ครับผม
ค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ปล่อยให้เขาเย็นก่อนแล้วเราก็เอาใส่ตัวนั้น
ใส่ตัวนั้น
ใส่ถุงอะค่ะ
อืม
หลังจากนั้นก็เอาไปห้องผลิต
ครับ
ตามที่ประธานบอกเลยค่ะ
ท่านผู้ชมครับนอกจากเครื่องเล็กที่เราเห็นเมื่อกี้ที่น้องปลาให้ความรู้เราคือคั่วครั้งละ5 กิโลท่านบอกเอ้ยวันหนึ่งจะพอเหรอถ้าเกิดฉันสั่งไปเยอะๆมีครับนี่ อีกเครื่องหนึ่งครับเครื่องนี้คั่วครั้งละกี่กิโลครับน้องปลา
20ค่ะ
20 กิโล
ใช่ค่ะ
พอส่งแน่นอนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
20 กิโล
ค่ะ20 กิโลต่อรอบ
ต่อรอบ
ใช่ค่ะหนึ่งรอบก็20 กิโลถ้าออเดอร์เข้าเยอะๆเราก็วันหนึ่งประมาณ200 กิโลอย่างเงี้ยในการคั่ว
อ๋อ
พอคั่วเสร็จเราก็เข้ากระบวนการผลิตเหมือนเดิมค่ะ
ครับผมนี่แหละครับก่อนที่จะได้รสชาติกาแฟอร่อยอร่อยต้องผ่านมือน้องปลาไปก่อนนะครับเพราะน้องปลาจะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น airflow ไม่ว่าจะเป็นความร้อนไม่ว่าจะเป็น ทุกอย่างนะครับคือกรรมวิธีในการผลิตน้องปลาจะเป็นผู้ดูแลใช่ไหมครับท่านประธานครับ
ใช่ใช่
ครับผม ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ท่านนายกก้อยพาผมเดินไปดูนู่นดูนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นโรงบ่มไม่ว่าจะเป็นโรงสีไม่ว่าจะเป็นโรงอบโรงตากอะไรแล้วแต่เรามาถ่ายรูปกันตรงนี้ครับกาแฟโรบัสต้าดีที่สุดที่นี่คือถ้ำสิงห์นะครับผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะนี่มันคืออะไรที่จริงมันต้องเป็นที่ระบายห้องน้ำนะทำไม
ใช่ใช่มันท่อระบายอากาศ
ท่อ ระบายอากาศในห้องน้ำ
ใช่คือท่อ
มีห้องน้ำเหรอแถวเนี้ย
<laughs> ไม่มี
ไม่มีแล้ว
อันนี้ระบายอากาศของน้ำ
ระบายอากาศของน้ำ
ครับ
คือยังไงครับ
เขาเรียกว่าธนาคารน้ำใต้ดิน
ท่านนายก ธนาคารอะ
ธนาคารน้ำใต้ดิน
เขาทำแบบไหนวิธีแบบไหนแล้วเอามาจากไหนเนี่ยใครเป็นคนแนะนำครับอย่างนี้
ก็อันนี้คือเราทำตามนโยบายของ อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น
มันยังไงข้างล่างมีท่อมี
ก็เวลาฝนตกมาเนี่ยนะถ้าเราไม่เอาน้ำลงดินเนี่ยน้ำมันก็จะไหลไปท่วมบ้านเพื่อน
ครับ ครับ อ๋อเพราะเราอยู่บนสูงกว่าเขา
ใช่ที่สูงทีนี้นี่ก็หลักของธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยเราต้องขุดพื้นที่ดินเนี่ยลึกไป2
ฮะ
เมตร
2 เมตร
กว้าง2 เมตรกว้าง 3 เมตรกว้าง1
ฮะ
เมตรก็ได้แต่
แล้วเอาท่อปูนลง
ต้องลึก2 เมตร
ฮะ
นี่ท่อปูนเราไม่เอาลงนะครับเราแปลงหมดเลย
เอ้า แปลงหมดแปลงยังไงครับ
จากท่อปูนเราเป็นก้อนหินใหญ่ๆ
อ๋อ
เอาก้อนหินเนี่ยใส่ให้เต็มเลย
ฮะฮะ
นะครับก้อนหินเวลาใส่ไปเนี่ยมันจะป้องกันการพังของขอบบ่อ
ครับมันซับน้ำไม่อยู่
แล้วก็ซับน้ำโอ้พี่เต๋อโอ้ใช้ได้ตำบลถ้ำสิงห์เราเนี่ยเป็นตำบลที่เนี่ยปลูกทุเรียนบ้างปลูกกาแฟบ้างใช้น้ำเยอะ
จาก ฮะ ใช่ใช่
เนี่ยถ้าเราไม่เก็บน้ำลงดินไปเนี่ยเราก็จะเป็นพื้นที่ขาดน้ำ
ไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำ
อืมครับ
งั้นวิธีการนี้นะครับที่เอามาใช้กับตำบลถ้ำสิงห์เนี่ยจึงเกิดประโยชน์
ครับผม
เรียกว่าธนาคารน้ำใต้ดิน
ท่านผู้ชมครับเพจเต๋อศักดิ์สยามโดยผมเต๋อเชิญยิ้มตอนนี้ผมมานั่งที่ร้านกาแฟถ้ำสิงห์ตำบลถ้ำสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร นั่งอยู่กับท่านประธานนะครับท่านนายกก้อยนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดชุมพรมากนะครับท่านณรงค์หลักกำจรขอบคุณมากครับ ที่ขอบคุณท่านไม่ใช่อะไรครับคือท่านแนะนำสิ่งดีๆของจังหวัดชุมพรให้เราไปเยี่ยมไปชมไปดูนะครับวันนี้ก็มาอยู่ที่ร้านกาแฟถ้ำสิงห์หอมมากๆหอมมากๆและราคาถูกมากๆนะครับแก้วหนึ่ง45 บาทผ่านไปผ่านมาที่จังหวัดชุมพรอย่าลืมแวะมาที่นี่นะครับมาดื่มกาแฟก่อนเข้ากรุงเทพเรามีจำหน่ายเป็นแพ็กเกจอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
สำหรับไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่
ครับก็เราก็มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายนะครับ อย่างที่ของกาแฟคั่วนี่ก็เป็นกาแฟคั่วนะครับ
ครับ อันนี้กาแฟข้าวคั่วนะครับนี่กาแฟคั่ว
กาแฟคั่ว เนี่ยอันนี้ก็เป็นกระบวนการที่เราได้ดูกันมาแล้วนะครับแล้วก็ผ่านการคัดอย่างดีเนี่ยแล้วก็มาบรรจุเป็นแพคเกจจิ้งแบบนี้นะครับ นอกจากนั้นแล้วเราก็จะมีพวกกาแฟปรุงสำเร็จ นะถ้ำสิงห์ 4 in 1 3 in 1 4 in 1 นะครับ
กาแฟปรุงสำเร็จ สำหรับท่านที่จะดื่มแบบ
ที่ว่าชอบความ
ที่
รวดเร็ว
อ่า
สะดวกสบายนะครับเนี่ย
ครับครับผม
แล้วก็ชาดอกกาแฟ
มีชาอ๋อนี่ชาดอกกาแฟครับ
อันนี้ สามารถเอาไปทำเป็นชาเย็นได้นะครับเป็นชาเย็น
แล้วก็นี่คือ
เม็ดสารอันนี้คือชีวิตของกาแฟถ้ำสิงห์นะครับเป็นสารตั้งต้น
อ๋อ
ก่อนที่จะไปอยู่ในแก้วก่อนที่จะไปอยู่ในถ้วยก่อนที่จะไปอยู่ที่ร้านกาแฟต้องผ่านอันนี้ก่อน
ครับ กรรมวิธีในการทำของกาแฟถ้ำสิงห์นะครับเม็ดขาวเม็ดขาวน่าทานมากท่านเคยเห็นเม็ดกาแฟดำๆใช่ไหมครับที่ซื้อไปแต่ที่นี่เม็ดขาวนะครับท่านครับ
เม็ดขาวนี่ก็เกิดจากการที่เราบ่มไว้1 ปี
1 ปีใช่ไหมครับ
ครับ เม็ดกาแฟถ้าเก็บจากต้นใหม่ๆเนี่ยนะครับเม็ดมันจะออกเขียวๆนะครับพอเราผ่านพ้นไป1 ปีเนี่ยน้ำที่อยู่ในเม็ดกาแฟมันก็ค่อยๆระเหยออกไป
ครับ
นะครับงั้นไอ้เม็ดกาแฟที่เห็นของน้ำสิงที่มันขาวๆเนี่ย
ครับ
ก็หมายว่าเป็นเม็ดกาแฟที่ผ่านการบ่มมา1 ปี
1 ปีแล้ว
ครับก็คือเอาน้ำออกจากกาแฟนะครับ
ครับครับ
ทีนี้พอ บ่ม1 ปีเนี่ยถึงเอาไปผ่านกระบวนการสี
ที่เราไปดูเมื่อกี้นะครับ
ใช่
กระบวนการสีกระบวนการอบกระบวนการใส่แพคเกจจิ้งอย่างนี้ใช่ไหมครับต้องให้มันถูกหลักวิธี
อ่าครับ ใช่
ต้องมีเหมือนกับถูกหลักอย.
อ่า
อย.นี่อยุธยาหรือ <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
<laughs> เออ
ถ้าจะเราอยากจะซื้อทางเพจหรือซื้อทางออนไลน์อย่างนี้มีเบอร์ไหมครับหรือเข้าไปที่เพจไหนครับ
อ่า แล้วเราก็เข้าไปที่เพจโรบัสต้ากาแฟถ้ำสิงห์จังหวัดชุมพร หรือถ้าใคร
ฮะ
ถนัดในการโทรก็โทรมาเลย 0925813838 นะครับโทรมา
อ๋อ ครับโทรมาหาท่านนายกก้อยนะฮะโทรมาหาเห็นหน้าดุๆอย่างนี้นะครับใจดีมากใจดีมากเลยกาแฟที่มาโชว์เดี๋ยวก็ให้พวกเราหมดนะครับ
นะครับ <laughs>
<laughs> ได้ยินด้วยได้ยินด้วยและที่สำคัญครับถ้าเกิดไม่มีท่านนี้เราก็จะไม่ได้มาเจอกันต้องขอบคุณท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดชุมพรครับท่านครับมีอะไรจะฝากพี่น้องคนไทยบ้างตอนนี้ชุมพรเรามีอะไรบ้างตรงไหนน่าเที่ยวหรือตรงไหน
อ่า
น่ากินบ้างครับเชิญครับ
ครับก็พูดถึงชุมพรเรามีครบ
ครับ
ตั้งแต่เรื่องของสถานที่ท่องเที่ยว
ใช่
อาหารการกิน
ถูกต้อง
นะครับแล้วก็เป็นเมืองผลไม้
ฮะ
นะครับอย่างที่พื้นที่ที่เรามาเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่นอกจากมีกาแฟซึ่งเป็น ก็เรียกว่าต้นกำเนิดนะครับ
Signature เลยก็ว่า
signature ของพื้นที่แล้วนะครับก็ยังมีเรื่องของทุเรียน
อ้าว
นะครับแล้วก็ผลไม้หลัก หลายๆตัวนี้ก็อยู่ในพื้นที่นี้และอีกหลายพื้นที่จริงๆทั้งจังหวัดเนี่ย
ครับ
ตอนนี้พื้นที่ปลูกทุเรียนเรา เยอะแล้วก็ผลผลิตทุเรียนก็จะตามมา ในอนาคตเนี่ยก็คาดว่าทุเรียนก็น่าจะเป็น ผลไม้หลักนะครับทีนี้พอมาพูดถึงเรื่องของมาชุมพรแล้วไปไหนบ้างเนี่ยอย่างที่ผมเรียนแต่ต้นว่ามันก็เป็นทั้งสถานที่ท่องเที่ยวเป็นทั้งเรื่องของแหล่งอาหารการกิน
อืม
อย่างเช่นชอบทะเลเราไปชิมอาหารทะเล
ครับ
นะครับ ชอบเรื่องของการท่องเที่ยวเราก็ไปเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยว
ครับ
ซึ่งก็ตั้งแต่หาดทรายชายทะเลภูเขาป่าไม้
มีครบ
นะครับถ้ำน้ำตกมีหมดเลย
มีหมดใช่ไหมฮะ
นะครับฉะนั้น
แต่เราไม่มีลาบอย่างเดียวมีแต่น้ำตกอย่างเดียว
วันนี้ ใช่ครับเรามีน้ำตก ลาบเราก็มีนะ
<laughs> มีนะ
ครับแต่ว่าลาบกับน้ำตกที่ว่าเนี่ย
อืม
อันนั้นอยู่ที่ร้านอาหารอันนี้น้ำตกที่ผมพูดเนี่ยน้ำตกธรรมชาติ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากที่ผมได้รับเกียรติจากท่าน นายกก้อยแล้วก็ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดท่านณรงค์นะครับ ท่านนายกอีกนิดนึงมีอะไรจะฝากกับแฟนเพจเต๋อศักดิ์สยามครับ
ก็ถ้าพี่เต๋อมาถ้ำสิงห์เนี่ยนะครับ ผมต้องการให้พี่เต๋อเนี่ยเป็นคนที่เข้ม นะ
ฮะ
ถ้าอยากจะเข้มมากกว่านี้
ต้อง
พี่ต้องดื่มกาแฟถ้ำสิงห์ถ้าเข้มอย่างสิงห์ดื่มกาแฟถ้ำสิงห์
ลองดูครับเข้มอย่างสิงห์ต้องดื่มกาแฟถ้ำสิงห์
<laughs> เยี่ยมมากครับ
เยี่ยมมากเอานี้ที่ปูมาให้เพราะอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs>
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวคราวหน้าพบกับผมเต๋อศักดิ์สยามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับจังหวัดชุมพรท่านต้องมานอนสัก 2-3 คืนอย่างที่ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดบอกแล้วก็ท่านนายกก้อยบอกวันนี้หมดเวลาลงเท่านี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ